นี่กี้โคตรสวยเลยเสือกันแล้วเนี่ยนิกกี้เสือยังพี่เฮ้ยเรามาอยู่เหมือนเดิมแล้วพี่เหมือนตอนปีใหม่เลยเฮ้ยตอนปีใหม่ไม่เหมือนเนี่ยพี่ผมเพิงยืนตรงนั้นเดืปีใหม่ผมเพิ่งใกล้กว่านั้นเดแฟดแบดดไปตอนปีใหม่เลยรู้สึกปีใหม่เข้ามาเร็วกว่านี้นะ